สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบนะครับ รายการของเราเปิดโอกาสให้คนหูหนวกและคนตาบอดนะครับได้ขึ้นมาประชันความสามารถในการรู้เท่าทันสื่อบนเวทีแห่งนี้นะครับ วันนี้เรามีล่ามจอยเป็นล่ามภาษามือเช่นเคยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เกมการแข่งขันเนี่ยยิ่งแข่งก็ยิ่งสนุกจริง ๆ เลยค่ะ
อืม
อืมใช่ครับ เพราะว่าผู้แข่งขันแต่ละคนเนี่ยได้โชว์ความสามารถหลากหลายมากเลยครับ
ถูกต้องครับ นอกจากนั้นนะครับ เรามี สาม ท่านที่อยู่กับเรามาตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบนี้คือกรรมการ สาม ท่านของเรานะฮะ ต้อนรับนะครับ พี่ตรี พี่ต้องเหน่ง น้องทันครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็มีพี่เป้ครับ เป็นล่ามภาษามือนะครับ ต้องถามกรรมการกันหน่อยดีกว่า ผมขอเป็นคำจำกัดความเลยแล้วกัน ถ้าเกิดขอ สาม ท่านเนี่ยคนละ สามคำให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง สี่ ท่านจะเป็นคำไหนกันดี พี่ตรีครับ
เก่ง รู้ สื่อครับ
เก่งรู้สื่อเอ้
รู้สึกว้าว
ยน้องทันค่ะ
ทัน เอาละยากละ
เต็มที่มากค่ะ
เอ้
เต็มที่มาก
ยเอาแล้ว
เพราะเขาเต็มที่ทุกๆรอบเลย
อ่ะ
นี
ครับ
่
พี่ต้องเหน่งครับถึงคิวพี่ต้องเหน่งแล้วครับ
มาแล้วครับพี่ตง
คำจำกัดความของผู้เข้าแข่งขันของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สามคำฮะ
ปฏิภาณค่ะคำเดียวแต่
ปฏิ
อุ้ย
สามพยางค์ได้ไหม
อ่าได้ครับผม
โอ้พี่มอสก็มา
หรือสามคำที่จะได้ต่อไปอีก
สามพยางค์ได้ครับ
อ่ะค่ะ
ปฏิปฏิภาณ
ปฏิภาณค่ะ
นี่เอาละครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับจะเป็นรอบ สี่ คนสุดท้ายแคนย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าเราแข่งขันกันเนี่ยผู้แข่งขันจะต้องเก็บคะแนน สอง ครั้ง และครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ใครที่มีคะแนนสะสมน้อยที่สุด หนึ่ง คน จะต้องตกรอบไปนั่นเองครับ เชิญสี่คนมาเลยสี่คนสุดท้ายที่เข้ารอบในของคนหูหนวกนะครับ ก็มีเมย์ครับม่อนฮะเค้กแล้วก็นุนะครับปรบมือต้อนรับทั้งสี่คนอีกทีหนึ่ง
อ่า ครับ เย้
ถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่าอันนี้เป็นการเก็บคะแนนครั้งสุดท้ายละก่อนที่เราจะต้องมีคนกลับบ้านด้วยเนี่ยนะฮะวันนี้ตื่นเต้นยังไงบ้างเมย์ก่อนเลยครับ
ครับ
รู้สึกเฉยๆค่ะ ก็เตรียมใจมาแล้วล่ะค่ะ
หมายถึงเตรียมใจตกรอบ
แพ้ชนะไม่เป็นไรค่ะ ยอมรับได้ค่ะ
คร
โอเคคัรับ
บอ่าโอเคม่อนละฮะ
มอนฮะ
ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะกับการใช้ภาษามือว่าผมจะทำภาษามือออกไปสื่อได้ถูกหรือผิด แต่ไม่ว่าแพ้หรือชนะก็ไม่เป็นไรนะคะ ผมก็ทำใจแล้วเหมือนกัน
โอ้ยวันนี้มีแต่คนทำใจ <laughs> เออเค้กละครับ
ก็มีตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ แต่ผลคะแนนจะออกมายังไง ถ้าได้คะแนนน้อยก็ไม่เสียใจค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ก็ก็ใจพร้อมนะคะ วันนี้มีใจพร้อมแล้วก็สู้ๆค่ะ
โอเค ให้กำลังใจนะครับ นุครับ
ส่วนผมก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ คะแนนจะออกมายังไงไม่เป็นไรครับ ก็มันผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ของผมครับ
โอเค เอาละครับแคนขอย้ำกติกากันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนนี้เราเป็นการเก็บคะแนนครั้งสุดท้ายของรอบนี้โดยคนที่มีคะแนนสะสมน้อยที่สุดหนึ่งคนจะต้องกลับบ้านไปนะครับซึ่งในครั้งนี้เราจะไม่มีสถานการณ์จำลองครับเราจะไม่มีโจทย์คำถามครับซึ่งผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องคิดโชว์ครับหรือว่าการแสดงเพื่อนำมาโชว์บนเวทีแห่งนี้นะครับและพวกเขาจะมีแขกรับเชิญมาร่วมแสดงด้วยแต่ยังไม่บอกนะครับว่าเป็นใครนะครับวันนี้ครับจะต้องเป็นการ present นะฮะว่าอยากจะโชว์อะไรแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือจะต้องมีเรื่องราวของการรู้เท่าทันสื่อสอดแทรกอยู่ในการแสดงด้วยนั่นเองครับมีเวลาให้ไม่เกินสามนาที และวันนี้นะครับแน่นอนฮะเราก็ต้องจัดลำดับคนที่จะ present กันเหมือนเดิมครับทีมงานครับผมขออุปกรณ์เดิมมาหน่อยฮะ เป็นอุปกรณ์ที่เราคุ้นเคยนะครับนี่จะมีรูปภาพนะฮะของผู้เข้าแข่งขันของเรา นี่ฮะครบทุกคนนะครับ กติกาเหมือนครั้งที่แล้วเลยครับซึ่งแคนเนี่ยจะสุ่มนะครับ และแคนก็จะเลือกขึ้นมาโดยที่ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นหน้าของใครแคนจะถามกรรมการว่าอยากให้ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ present ลำดับที่เท่าไหร่โอเคครับ เอาเอานี้แล้วกันเปลี่ยนใจ
เอาอีกแล้ว
อ่า
เออ
พี่ตรีครับ อยากให้บุคคลคนนี้อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
อืมหนึ่งเลยไหมฮะ
อ่ะตามใจทอฟฟี่เลยครับ
เฮ้ย
มาคนแรกก็ที่หนึ่งไปเลยอ่ะ
ลำดับที่หนึ่งนะฮะคนแรกที่จะ present ก็คือ เมย์ <laughs> รอบนี้เมย์ดูตกใจนะจ๊ะ โอเค อ่ะต่อกันหน่อยฮะ คนนี้ครับพี่ตรงครับให้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ดีครับ
ตรง
สอง สามหรือสี่ครับ
สี่ค่ะ
เอ้ย
สี่ และคนคนนั้นก็คือ
คือ
เค้กครับอ่า เอาละ
เอาละ
น้องทันผู้ตัดสินเหมือนเดิมนะครับ
เอาอีกแล้วเหรอ
เหลือสองกับสามนะฮะถ้าเกิดคนใดที่ได้สองคนก็ต้องได้สามไปคนนี้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ดี
ที่สองค่ะ
ที่สองฮะ
และลำดับที่สองนะครับก็คือ
คือ
ม่อนคร
โอมัอน
บ นั่นหมายความว่าลำดับที่สามก็คือนุนะครับ
ครับ
โอเค ตอนนี้น่าจะเข้าใจกติกากันเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นนะฮะคนแรกของเราเมย์ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเมย์ เริ่มได้เลยครับ
พร้อมค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเมย์ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาเอ่อเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการเอ่อโฆษณาขายของทางออนไลน์นะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นของสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ดีมากเลย เวลาสั่งซื้อไปแล้ว แต่สิ่งที่ได้มากับไม่ตรงนะคะ เป็นสบู่เป็นของปลอมบ้าง เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พอเวลาเราจะติดตามทวงคืนเนี่ย ก็ได้ลบเพจนั้นทิ้งลงไปแล้วค่ะ ก็คนที่ขายของนั้นก็ปิดเพจหนีไปแล้ว ดิฉันก็จะมีนำเสนอเรื่องของวิธีการป้องกันด้วยนะคะ มีการแนะนำด้วยว่าสินค้าเนี่ยเราจะต้องดูให้มันดีนะคะ บางทีสินค้าดีแต่ทำไมราคาถูก มันก็ผิดปกติเราจะสั่งซื้อไปเนี่ยนะ เราก็อาจจะได้ของปลอมกลับมา แล้วก็เจ้าของเพจก็จะปิดหนีไปด้วยเนี่ยการที่เขาหลอกโฆษณาขายสินค้าของปลอมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เราสามารถร้องเรียนได้แจ้งความได้นะคะ มีทั้งจำคุกมีทั้งปรับได้ด้วยเป็นหลักแสนเลยล่ะค่ะ
โอเคปรบมือ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะฮะของเมย์นะครับ เดี๋ยวฟังคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเสนอแนะหรือเปล่านะครับ พี่ตรีครับ
จริงๆแล้วตัวประเด็นนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับที่จะที่จะนำเสนอในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อในมิติของการซื้อขายของนะครับบนโลกออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ พบเจอค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะครับที่ได้ของซื้อของมาแล้วส่งของเป็นอย่างอื่นนะครับหรือว่าก็ไม่ตรงปกอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังบอกด้วยว่าผิดกฎหมายร้องเรียนแจ้งความได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมถ้าได้แสดงจริงนะครับอาจจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า ในรายละเอียดว่าผิดกฎหมายอะไรหรือว่าร้องเรียนอะไรแจ้งความได้อย่างไรอะไรกับใครยังไงนะครับเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าจริงๆเราอยากเห็น ภาพของการนำเสนอด้วยว่าเอ๊ะจะแสดงในรูปแบบไหน จริงๆแล้วเรามีโจทย์ของ ดาราที่มีชื่อเสียงที่จะมาแสดงกับเราด้วย จะแสดงอย่างไรอันนี้เรายังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ
โอเค อ่ะคนต่อไปครับ เดี๋ยวไปคิวของม่อนครับ
สวัสดีครับ ผมม่อนนะครับ ผมก็จะเอ่อมาสวมบทบาทในเรื่องของเอ่อการหลอกลงทุนเอ่อเล่นหุ้นครับผม โอ้ มันน่าสนใจมากเลย เราจะลงทุนดีไหมนะ โอเค โอนเงินไปเลย อ่าพรุ่งนี้รอดูกัน เช้าวันรุ่งขึ้น ก็ดูซะหน่อย ฮะ โอ้ย เครียด ผมก็จะมาเล่านะครับ โดยสรุปนะครับ ก็จะมีการวิเคราะห์ประเด็นอยู่ สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับ ก็อย่างบริษัท สะกดนะครับ เอ็ม ไอ นะครับ เขาอาจจะ เออข้อมูลไม่จริง ปลอม หรือคนที่มีการได้ยินเนี่ย มีการหลอกลวงให้คนหูหนวกเนี่ยมาร่วมลงทุนร่วมหุ้น เขาอาจจะถูกกัน เขาอาจจะกลั่นแกล้ง โดยที่คนหูหนวกไม่รู้ก็ได้ นะครับ อีกข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของลงทุนเรื่องให้เอ่อลงทุนซื้อหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย จริงๆแล้วเราต้องศึกษาให้ดีต้องรู้เท่าทันว่าการเราจะลงทุนเล่นหุ้นหรือทำอะไรต่างๆ เราต้องมีความรู้
กรรมการจะคอมเมนต์พี่โต้งเหน่งครับเชิญครับ
ค่อนข้างละเอียดนะคะในในเรื่องรายละเอียดว่าจะ แสดงอะไรบ้างนะคะแต่ว่า อยากจะให้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่า อันเนี้ย เราจะเราจะเตือนได้อย่างไรบ้างเตือนผู้ที่มาชมเนี่ยได้อย่างไรบ้างว่า ดูแล้ว ควรจะตระหนักรู้ในแง่ไหนจำเป็นที่จะต้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะก็ก็อันเนี้ยเราแล้วเราตัวในแง่ของความรู้เท่าทันสื่อเนี่ยคือต้องต้องบอกให้ละเอียดด้วยนะคะแต่ว่าในแง่รายละเอียดที่ให้มาว่าจะทำอะไรบ้างเนี่ยก็ก็โอเคค่ะถือว่าใช้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณให้น้องหน่อยครับ ถือว่าอธิบายได้ละเอียดพอสมควรนะครับเห็นภาพนะครับ มาถึงคิวการ present ของนุนะครับพร้อมแล้วนะครับ เริ่มครับ
พร้อมครับ ผมนะครับก็คิดมาว่าผมเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ครับ ผมก็จะพาเยี่ยมชมที่นี่แหละครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นว่าเราทำอะไรบ้าง ก็จะชมห้องสื่อยอดนักสืบของเรานี่แหละว่ามุมนี้เป็นมุมอะไร ตรงนี้เป็นอะไร แล้วก็รายการของเราเนี่ยมีประเด็น รู้เท่าทันสื่ออะไรบ้าง ผมก็จะมาเล่าถึงวิธีการรู้เท่าทันสื่อ วิธีการป้องกัน วิธีการวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นอะไรก็จะพาเป็นยูทูบเบอร์พาชมทัวร์ ของเราเลย แล้วผมคิดว่าคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ ก็จะไม่ไม่เบื่อก็จะไม่ได้เอาคลิปยาวมากนะคะ ก็จะใช้เวลาสั้นๆครับเป็นคลิปสั้นๆ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วก็ชมดูกันแบบอย่างง่ายๆ คลิปก็ไม่ได้ยาวอะไรนะครับ ก็จะมี กล้องถ่ายแล้วก็จะมีแนะนำขั้นตอนการทำการรู้เท่าทันสื่อวิธีการป้องกันปัญหา เราแบบสั้นๆสรุปสรุปเผยแพร่นะครับ ก็ทำให้ให้คนดูผู้ชมเนี่ยเข้าใจแบบง่ายๆ
อาโอเค นี่ฮะ พวกคุณนี่มาแนวเบื้องหลังนะ แล้วก็สอดแทรกข้อมูลไปได้เต็มๆเลยเหมือนกันนะครับ น้องทันครับ
ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเลือกสิ่งที่ใกล้ตัวเรา แล้วก็เอ่อเราสามารถเห็นภาพได้ แล้วก็เราสามารถอธิบายได้ง่าย เพราะว่าเราคลุกคลีหรือว่าคุ้นชินกับสถานที่อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่อยากจะเพิ่มเติมตรงที่การรู้เท่าทันสื่ออะค่ะคือส่วนใหญ่เท่าที่ฟังทางพี่นุอธิบายเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ production หรือว่าเป็นเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ที่เห็นภาพอยู่แล้วว่าโอเคมันจะมีกองถ่ายมันจะมีจุดไหนยังไงบ้างที่จะนำเสนอให้คนรู้จักสื่อยอดนักสืบมากขึ้น แต่ว่าในมุมของการรู้เท่าทันสื่ออะค่ะ จะมีวิธีการหยิบยกประเด็นมายังไงในการอธิบาย หรือต้องมีสถานการณ์ตัวอย่างเพิ่มเติมหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดที่อยากให้เพิ่มเติมเพื่อจะได้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
อาขอบคุณครับ อาโอเค มาถึงคิวการ present ของเค้กนะครับ เป็นคนสุดท้ายของผู้แข่งขันของเราวันนี้นะฮะ พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
เริ่มได้เลย
ค่ะ ดิฉันเค้กนะคะ ก็จะมาสวมบทบาทเป็น แสดงละครโฆษณาเกินจริงค่ะ ก็จะเป็นรู้เรื่องของการรู้เท่าทันสื่อนะคะ ก็อาจจะมีเพื่อนคนหนึ่ง เอ่อเล่น เฟซบุ๊ก นะคะ แล้วเขาไปเห็นโฆษณาเกินจริง แล้วเขาก็ดึงข้อมูลนั้นมาเผยแพร่ แล้วก็จะมีเพื่อนที่รู้จักกันเนี่ยมาเล่น เฟซบุ๊ก ก็จะเห็นว่าเพื่อนเนี่ยเอาโพสต์นี้มาลง ก็เลยมาเตือนว่าเธอไม่ควรจะเผยแพร่ข้อมูลนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจะเชื่อได้ยังไง ใช้ครีมพวกนี้แป๊บเดียวก็ขาวแล้ว มันโฆษณาเกินจริง เขาอาจจะเป็นของปลอมตัดต่อ เนี่ยถ้าแต่คอมเมนต์เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีดาราที่มีชื่อเสียงมาโฆษณา จะไปเชื่อได้ยังไง เราเชื่อไม่ได้นะ เนี่ยแล้วก็เห็นคอมเมนต์ที่อ่านเนี่ย สมมุติว่าถ้าคนเขาอ่านที่เราโพสต์แล้วไปซื้อมาใช้จริง แล้วมันไม่ขาวจริงเนี่ย เขาก็จะจะต่อว่าเธอได้นะ เข้าใจไหม ลบโพสต์ทิ้งเถอะ แล้วเพื่อนก็โอเค โอเค งั้นลบทิ้งก็ได้ อันเนี้ย ค่ะ ก็เตือนเพื่อนว่าต่อไปนะ ถ้าเราเห็นอะไรก็อย่าหลงเชื่อง่ายๆนะ เราต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน ต้องดูให้ดีก่อน ก่อนที่เราจะดึงข้อมูลเขามาเผยแพร่ อ๋อ เข้าใจแล้วจ้าเพื่อน อ่า อันนี้ก็บอกว่า ต้องเข้าใจนะ เราเตือนเธอ ก็สรุปนะคะ ก็ จะมาเล่าเรื่องถึงประโยชน์นะคะ เรื่องของการตักเตือนเพื่อน อย่าหลงเชื่อข้อมูล อะไรง่ายๆ ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไปค่ะ ต้องเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาปรบมือ ถือว่าเค้กให้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะฮะทั้งรูปแบบของการแสดงด้วยแล้วก็สิ่งที่จะได้ด้วยนะฮะพี่ต้องเหน่งครับเชิญครับ
ชัดเจนมากนะคะ ทั้งในแง่รายละเอียด แล้วก็สิ่งที่ผู้ชมจะได้รับประโยชน์ที่ผู้ชมจะได้รับในแง่ของการรู้เท่าทันสื่อนะคะ เรียกว่าเป็นทั้งโปรดิวเซอร์นะคะ เป็นผู้เขียนบท เป็นทั้งผู้กำกับที่วางไว้ว่าจะให้เพื่อนแสดงเป็นอะไรตัวเองมีจะมีคนเข้ามาเตือนอะไร แล้วก็ดาราที่มีชื่อเสียงว่าใช้แล้วขาวอะไรเงี้ยคือเขาวางไว้หมดแล้วในในในหัวของเค้กว่า
อืม
จะทำอย่างไรแล้วข้อดีข้อเสียเนี่ย
ครับ
คืออะไรบอกเลยว่าครบถ้วนและมีรายละเอียดที่ชัดเจน เราแค่ฟังเขาเราเห็นออกมา เป็น รูปธรรมเห็นเป็น storyboard แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอยากที่จะดู ของจริงแล้วเร็วๆเลยนะคะ
อืม
เก่งมากค่ะเค้ก
ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้เรา present ครบทั้ง สี่ คนแล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมบอกก็คือ คนที่จะได้ไปแสดงจริง ๆ มีแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ต้องรอรุ้นจากคะแนนจากกรรมการนะครับในรอบต่อไปครับ
ตามกติกาของรายการนะคะ แน่นอนว่าจะมีผู้เข้าแข่งขันเหลือเพียงแค่ สาม คนค่ะ
ใช่ครับ แล้วมาถึงนาทีที่ลำบากใจมาก ๆ นะฮะคือการต้องประกาศ สาม คนที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับ และจะมี หนึ่ง คนที่ไม่ได้ไปต่อในวันนี้นะครับ เอาละฮะกล่าวในต้องบอกว่าทุกคนเก่งมาก ๆ นะครับ ในการที่นำเสนอผลงานออกมาแล้วก็น่าสนใจทุกคน แต่การแข่งขันก็คือการแข่งขันครับ ต้องมีคนหนึ่งที่คะแนนน้อยที่สุดนะฮะแล้วไม่ได้ไปต่อกับเรานะครับ รายชื่อที่การจะประกาศต่อไปนี้นะครับ เป็นรายชื่อของคนที่มีคะแนนสะสมสูงฮะ สามอันดับแรก นั่นหมายความว่า สาม คนนี้จะได้ไปต่อ โอเคครับ และคนแรกที่ได้ไปต่อนะครับ เป็น สาม คนสุดท้ายของผู้เข้าแข่งขัน ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับเค้กครับ
ยินดีด้วยครับยิน้ดีด้วยครับพี่เคครับยินดีด้วยครับ
เย อ่า อ่า และคนที่ผ่านเข้ารอบคนที่สองครับ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ นุครับ
โอ้ยยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้ยหนุ่มน้อยของเราฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่
มอน
สอง คนเท่านั้นนะครับ ก็คือม่อนและเมย์มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปต่อนะครับ
โอ้โห
และคนสุดท้าย
โอ้มือเย็นมือเย็นมือเย็น
ที่ได้ผ่านเข้ารอบเป็น สาม คนสุดท้ายของคนหูหนวกนะครับ ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับม่อนครับ
โอเค ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
และแน่นอนนะครับว่าเมย์คือผู้แข่งขันที่ไม่ได้ไปต่อนะครับ อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าผมเห็นคะแนนนะ ห่างกันแบบ เนี่ยนิดเดียวจริงๆอ่ะ นิดเดียวจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเมย์ครับวันนี้มาร่วมรายการกับเราเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกหน่อย
การที่ดิฉันได้มาเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ครั้งที่แรกจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมมากๆสำหรับดิฉันเลยค่ะ กับการเข้าร่วมรายการสื่อยอดนักสืบ ดิฉันรู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะ และฉันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนหูหนวกทั่วๆไปด้วย ก็ขอขอบพระคุณทางรายการมากค่ะ
ปรบมือให้กับเมย์หน่อยนะครับนี่
ขอบคุณค่ะ
กรรมการทั้งสามท่านครับ มีอะไรอยากจะให้กำลังใจรวมถึงพูดกับเมย์บ้างครับ เชิญครับ พี่ตรีครับ
เมย์ก็สมควรที่จะภูมิใจในตัวเองนะครับ เพราะว่า ตัวพี่เองเนี่ยก็ภูมิใจในตัวเมย์มากๆเลยนะครับ ตั้งแต่รอบออดิชั่นมาจนถึงรอบนี้ เมย์ได้แสดงให้พวกเราเห็นถึงศักยภาพของเมย์ ที่ พูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ รู้จักการเข้าถึงสื่อ รู้จักการเข้าใจ แล้วก็ได้แสดงให้เห็นถึงการเข้าไปมีส่วนร่วมกับสื่อ แล้วก็ขอบคุณเมย์ที่เข้ามาร่วมในรายการ แล้วก็เชื่อพี่พี่เชื่อมั่นมากๆเลยนะครับว่าเมย์จะเป็นคนที่ นำเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของคนหูหนวก สร้างการเปลี่ยนแปลงให้ชุมชนคนหูหนวกเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการรู้เท่าทันสื่อไปด้วยครับ
พี่ตงครับ
ก็ ศักยภาพของเมย์คงไม่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะว่า เมย์พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นไม่เฉพาะกรรมการเท่านั้น แต่คนดูทางบ้านเนี่ยได้เห็น ศักยภาพของเมย์ เต็มที่ตลอดมานะคะ แล้วก็เชื่อแน่ว่า ผู้ที่ชมรายการเนี่ยได้ประโยชน์นะคะ ได้เห็นเมย์เป็นตัวอย่าง แล้วก็ทัศนคติที่ดีของเมย์ตลอดมานะคะ ความสุภาพเรียบร้อยน่ารัก ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการที่เราจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมทุกสังคมนะคะ ซึ่งเมย์เป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากๆในข้อนี้นะคะ นอกเหนือไปจากนั้นก็เป็นเรื่องของหัวจิตหัวใจก็ต้องบอกว่าสปิริตของเมย์นะคะ ถึงวันนี้เนี่ยทุกครั้งที่ถามสี่ท่านเนี้ยทุกคนจะบอกว่า ตื่นเต้นไหมพร้อมไหมเนี่ย เราจะทำเต็มที่ แล้วก็ ถ้าจะต้องจากไปเนี่ยเราก็จะไม่เสียใจ เพราะเราถือว่าเราได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว อันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นวิธีคิดของคนที่ คุณจะได้เรียนรู้ตลอดเวลา เพราะคุณไม่ได้คิดว่า ฉันเป็นคนที่เป็นน้ำเต็มแก้วอยู่แล้ว ถ้าถ้าคิดแบบนั้นหมายความว่า โอ๊ย อะถ้าตกรอบก็แปลแปลว่า สิ่งที่ฉันคิดมันไม่ถูกเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นสี่ท่านนี้ต้องชื่นชมว่า เราได้ทำดีที่สุด แล้วเราก็เป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้เห็นได้เรียนรู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณเมย์มากๆ
น้องทัน
ค่ะก็สิ่งหนึ่งที่อยากบอกพี่เมย์ก็คือยังจำวันแรกที่พี่เมย์มาออดิชั่นกับเราได้นะคะ <laughs> คือยังยังจำภาพนั้นได้อยู่เลยว่าว่าว่าแบบเขามาพร้อมกับความสดใสแล้วก็อาจจะมีความไม่มั่นใจบ้างในช่วงแรกแต่ว่าพอเราถ่ายทำรายการไปแต่ละครั้งอะค่ะสิ่งที่เราเห็นศักยภาพของตัวพี่เมย์เองคือเขาดูมั่นใจขึ้นมากเขาแบบมีความมั่นใจทุกครั้งในการแบบว่าตอบคำถามแล้วก็ที่ชื่นชมก็คือเขาพยายามนำคำแนะนำของเราคณะกรรมการของเราทั้งสามคนเนี่ยค่ะไปพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยทำให้ทุกครั้งที่เราเห็นเขามาร่วมแข่งขันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขามีพัฒนาการมากขึ้นจนวันเนี้ยวันสุดท้ายที่ต่อให้พี่เมย์จะไม่ได้ไปต่อกับเราแต่สิ่งที่เราเห็นคือเขาเป็นรอยยิ้มที่แบบมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็หวังว่าพี่เมย์จะได้รับประโยชน์อะไรดีๆจากรายการเราแล้วก็ไปส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับสามคนนะครับก็คือโจทย์ของเรานะครับในเทปที่แล้วเราจะพูดถึงเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการร้องเรียนใช่ไหมครับถ้าเจอเนื้อหาหรือว่าอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับก็ให้ร้องเรียนหน่วยงานนั่นก็คือการไปเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างหนึ่งส่วนโจทย์ของวันนี้และอีกสามคนที่จะต้องทำต่อไปก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมในลักษณะของการสร้างการเรียนรู้ให้กับคนอื่นการรณรงค์ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจำที่เราเรียนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับกระบวนการในการสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้ชมของเรานะครับ
โอเคขอบคุณครับ
เมย์ครับ เมย์มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่ผ่านเข้ารอบไหมครับ
ก็อยากบอกเพื่อนๆทั้งสามสู้ต่อไปนะคะสู้ๆเพราะว่าเราเป็นตัวแทนของคนหูหนวกนะ เราแข่งขันแล้วเราก็จะเป็นตัวแทนของคนหูหนวกก็ดิฉันก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ให้ผ่านเข้ารอบขอให้มีความสุขและสนุกกับการแข่งขันนะคะ
ผมปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ ดีใจกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แต่ก็สำหรับคนที่ตกรอบไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าประสบการณ์ในการแข่งขันเกมเนี่ย ก็ทำให้เรามีประสบการณ์ดีๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับ เรื่องราวระหว่างทางครับ มักสวยงามเสมอครับ
อุ๊ย
คมไหมฮะ
คำคมก็มา
โอ้โหวันนี้มาหล่อครับ
อะ มาหล่อใช่ไหมเราตกลงเป็นสายหล่อใช่ไหม
ใช่เป็นแต่เป็นสายตลกครับ
เป็นสายตลกอ่ะโอเค
เอ้าโอ้
แน่นอนนะครับ
เงียบอีกแล้ว
<laughs> ว่าประสบการณ์ทุกอย่างนะครับในการที่เราได้มาร่วมรายการกันนั้นดีเสมอครับ นอกจากนั้นก็มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อด้วย ความสนุกในครั้งต่อไปผมรับรองครับว่าสนุกมากกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นฝากติดตามกันด้วยกับรายการสื่อยอดนักสืบ สวัสดีครับ